ตาแล้วก็
ติ๊ก
ตุกติ๊กเฮ้ย อย่าตุกติ๊ก <laughs> เอ่อตุ๊กตาแล้วก็ตุกติ๊กโอ้ โอเคโอเคเข้าโรงเรียนอันมหยังก่อนจะ
มสาม
มสามไอ้
มหนึ่ง
มหนึ่งไปนำกันบ่แต่ละมื้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถามหน่อยหนึงก่อนพี่น้องเอ้ยอันอีหล่าอยากเป็นหยังไงก่อนนะใหญ่มานะก็
อยากเป็นหมอ
เป็นหมอตุกติ๊กได้ซั่นนะ ฮะ
อยากเป็นครู
อยากเป็นครูโอ้ต่างกันได้พี่น้องเอ้ย ฮะไผมักกินขนมยกมือขึ้น มักเบิดเลย เอ้าซั่นมักแล้วก็สิเอาให้เบิดแก๊สนี่ เอาบักหลายๆนึงนะพี่น้องเอ้ย นี่ ครึ่งแก๊สพุ่นน่ะ
<laughs>
ทำสิกินเจ้า เอ้าอุ้มเอา เอ้า
ใจเรานะแม่
เออ สมใจ ไป ฮึบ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  ฮึบ โอ้ยเปิดมึงด้วยฮะแม่เปิดให้เฮาหน่อย โอเค อึบเด้อ ใบหนึ่งนี้อันชื่อ จุบอยู่บ่นี่ขนม
เหลือ
เรือ <laughs> เรือเท่าไรคิดว่า
เหลือหลายเติบและ
เรือได้เท่าไรอยู่พี่นะ อ่ะจับเบิ่งดูจับเบิ่งก่อนเด้อจับเบิ่งก่อน อ่าอ่าจับเบิ่งก่อน
พัน
ใบยังใบยัง
ใบห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยยัง
ห้าร้อยบาท
ได้เท่าไรเป็นเงิน เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสู่คู่สู่คน พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เปิดภาพมากับคำมืดตื่นตาเนาะ อ่าบ่เตียงมาอยู่ตัวหน้าบ้านน้องตุ๊กตาตอนนี้พ่อแม่พี่น้องน้องตุ๊กตาก็ คือหมู่ของทางอันน่ะ น้องมวยนั่นแหละเนาะบ่เตียงได้อันน่ะ รับมอบหมายจากพระอาจารย์อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อข้าวสารกระสอบใหญ่หนึ่งห้าสิบโลมาให้ทั้งน้องตุ๊กตา แล้วก็มอบเงินให้เรา หนึ่งพัน บาทว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอได้ เติมน้ำมันน้ำมันรถ ไปโรงร่ำโรงเรียนว่าซั่นหรือว่าสนับสนุนเรื่องการร่ำการเรียนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายใจกันห้างก่อนอื่นก็ต้อง อ่าเข้าไปหาน้องเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยันโจเพิ่นรับเพิ่นนอนแล้วบ่จักดึกดื่นปานนี้มาหยังเด้เราก็สิบ่ตื่นบ่เพราะว่า อ่าเอารถไปซ่อมมาพี่น้องเอ้ยมันมีปัญหาแน่หน่อยนึงเนาะก็เลยมาค่ำบ่ได้เอาน้องเมฆมานำซ้ำเพราะว่า ให้เพิ่นพักผ่อนมาแต่เซโปนเมื่อวานนี่ยันเพิ่นเมื่อย แต่บ่เตียงก็บ่ได้พักคือเก่าเนาะ ตามสไตล์บ่เตียงแหละบ่มักพักพี่น้องมักไป อย่างเดียวเนาะ ไปอย่างเดียวเลยโอ้โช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 ทหาร โอ้ พี่น้องเลย
เอ อีตุ๊ด
อืม อืมบ่เคยเห็นบ่
เลย
อ่าบ่ตีแล้วแหละเห็นมากกับค่ำกับคืน อ่า
มันบอกเคยหักมันนี่
บ่ อ่าเราบ่เคยเห็นหั่นเด้กระยุดเด้เด้อ่าสบายดีล่ะป้าโธ่จะว่าสินอนแล้วบ่จัก
ยังเขาหากนมาแต่แผกน้ำ
บ่ ฮะ
หากนมาแต่แผกน้ำ
มาหากันมาแต่แพ็กน้ำแพ็กน้ำอยู่ไสนะ
อยู่เพื่อนป่าแต่
อันรับจ้างบ่อันนี้ไม่ในลูกละเออ สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ อ่าไผเมบ่นั่น อันอันนั้นเมเมน้องตุ๊กตาบ่ แล้วก็ ไผนั่น พี่น้องบ่ล่ะ
น้องเฮา
น้องบ่นั่นน่ะ
เลย
จะคนอยู่นี่ จะคนพี่น้องจะจะคน
มีแต่สามคนสี่สามน้องเขานอนอยู่พี่
อื
เขาไปนอนเพื่อนหยา
ม เอ้าจะไปนอนพี่ไปซะนะ
อืมเขานอนหยาอีกหลังหนึ่ง
โอ้ นอนเฮือนนอนเฮือนใหญ่อีกหลังนึง
เลย
แสดงว่ามีใหญ่กว่านี้อีกเนาะ
อันไหนเพื่อนหยา
เอาเฮือนใหญ่ เออไปเผาเฮือนให้เพิ่น เออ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 พี่น้องเลย โอ้กินข้าวกินน้ำแล้วนางมานี่
ยังเขายังบ่ได้กินหักกะมา
ยังบ่ได้กินซ้ำ
เลย
หักกะมา อ้ายพี่น้องเลย แสดงว่าไปไปโรงเรียนแล้วก็มานี่พมนั่นเนาะ
โดยมาและกะไปเฮ็ดซอยลาวเลยลำเอิด
เพิ่นให้เท่าใดนาง
มื้อนี้ได้หาสิบพัน
อืมแพ็คไปได้นาง
แพ็กน้ำแบบว่าคันเฮ็ดเป็นศพนะ
แพ็คเป็นโรงงานน้ำผมบ่
โดยแต่ของลาวมันบ่ได้โรงงานใหญ่
เอ อ อ่าแพ็ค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 อ่าซีนนะเนาะซีนจะเป็นแพ็คแล้วก็ เออเพิ่นมีโรงงานน้ำ อืมพี่น้องเลยอันนี้ก็คือเฮือนอีละบ่เตียงก็บ่ได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเทื่อตอน อ่ากลางกลางเว้นก็ได้พี่น้องเอ้ยสามารถกลางเว้นก็บ่เจอน้องเพิ่นคือเก่า เพราะน้องเพิ่นต้องไปโรงเรียนเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่า ตอนแลงเพิ่นจึงมามามาตอนแลงเพิ่นไปแพ็กน้ำอีกก็บ่เจออีก อ่ามาตอนดึกพี่แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ดึกปานใดประมาณเกือบๆแปดโมงพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะท่านได้กินข้าวซับ
ยัง
อ่าได้ยังจะกินแรงมื้อนี่
แม่แล้วไปซื้อจ้า
อืมท่านได้กินเบิดทุกคนเลยนี่
กินมาแล้วยังแต่เฮากับน้องเฮาสองคน
เอ ออันไปเฮ็ดไปเฮ็ดกับน้องเจ้าหำบ่
โดย
อ๋อได้พูดละห้าสิบพัน
ได้รวมเบิดน่ะห้าสิบพัน
สองคนน่ะ
โดย
คนละสามห้าพัน
โดย
อ่าก็ พี่น้องเอ้ย อ่า ไปแบ่งกันคนละสามห้าพันไปซื้อกินโรงเรียนซื้อยัง ยังได้ในสามห้าพัน
เซาหากะคันอยากเข้ากล่องก็ซื้อได้กล่องหนึ่งก็สิบสองโดยกล่องหนึ่งก็สิบสองพัน
กล่องเดียว อืม ใช่ใช่น้องเจ้าออกมาพี่มึงด้วย เอิญเอิญเราออกมาพี่ด้วยนางเอ้ย มาพี่ด้วยนะ เบิ่งหน้าเบิ่งหนวดนี่
<laughs> อย่างมาเร็วๆ
อืม อืมเป็นยังไงโดยเป็นบ่ อ่า
พี่ติ๊กออกมาพี่
อืมเป็นยังไงเป็นอายบ่
อายเพิ่นบ่เคยเข้า
อืมบ่เคยเข้ากล้อง
โดย
อืมสบายดีอีหละ อืมออกมาพี่มานำเอ้ยพี่ ซ้ำกัน ซ้ำกันเลยนี่ อ๋อ อ๋อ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 พี่น้องเอ้ยตุ๊กตาแล้วก็
ติ๊ก
ตุ๊กติ๊กเฮ้ย อย่าตุ๊กติ๊ก <laughs> เอ่อตุ๊กตาแล้วก็ตุ๊กติ๊กโอ้ โอเคโอเคยังแค่น่ะ
เมษาตุ้มตาม
โอ้น้องเบิดเลย
โดย
อ๋ออันนั้นก็แม่นบ่อุ้มอยู่หั่นก็ได้
แม่น
บาดตู้คือว่าลูกดกแถบาดนี่ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าโต อืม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  เฮาก็พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เบิ่งโทรทัศน์อยู่เนาะอ่าอยู่กันอันอาชีพเฮ็ดหยังอีหล่ะอยู่เฮือนอยู่อยู่เฮือนเจ้านี่ครอบครัวเจ้าอาชีพเฮ็ดหยัง
พ่อเฮาบ่
อืมเอ่อทั้งพ่อทั้ง
พ่อเฮาเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับสี
สี
อยู่ตลาดโลก
อ๋อแบบแบบทาสีทาหยังหรือว่าโรงงานสี
โรงงานสี
อ๋ออยู่โรงงานสี อ๋อ อ่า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 พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็แม่เจ้าเนี่ยก็เอาลูกมาเนาะ
โดย
อ๋อแล้วเจ้าก็เข้าโรงเรียน
โดย
อ๋อแสดงว่าพ่อเจ้าเจ้าหาเงินผู้เดียวนะฟังบ่ เออ
บางทีวันเสาร์วันอาทิตย์แม่เฮาก็ไปขุดมัน
คุณมัน
โดย
อืมเจ้าเอาน้อง
บางทีตุ๊กตาไปนำเฮาก็เอาน้องคนเดียว
สิบ่ ลูกตาก็ไปนำ อ๋อเฮ้ยลูกกกเจ้าบ่ลูกกก
อืออ้ายเฮาอยู่เฮือนหยา
อ๋อมีอ้ายอีกโอ้หกคนพูดน่ะ
เผาเฮือน โดย โดย
<laughs> แน่นอนแต่ว่าอ่าพี่น้องเอ้ยว้าโธ่ อืม เพราะว่าเล่ากับเฮือนนี่อยู่อยู่ในเมืองอยู่เลยพี่น้องเนาะอยู่นี่ แต่น่าจะเป็นดินของทั้ง รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ไปแหละพังว่านี่เบิ่ง อ่าอ่าตุ๊กตาตุ๊กติ๊กอายุจักปีตุ๊กติ๊ก
สิบสอง
ตุ๊กตาได้ใช่ไหม
สิบสาม
สิบสามหัวปีท้ายปีเลย
โดย
เออพี่น้องเข้าโรงเรียนอันมหยังก่อนจะ
มสาม
มสามไอ้
มหนึ่ง
มหนึ่งไปนำกันบ่แต่ละมื้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถามหน่อยหนึงก่อนพี่น้องเอ้ยอันอีหล่าจะเป็นยังไงกันนะใหญ่มานะก็
อยากเป็นหมอ
เป็นมอตุกติ๊กได้ใช่ไหม ฮะ
อยากเป็นครู
อยากเป็นครูโอ้ต่างกันได้พี่น้องเอ้ยเพราะยังอีหล่ะ มันมันต้องมีเหตุผลหน่อยนึงเป็นหยังจึงอยากเป็นครูเป็นหยังจึงอยากเป็นหมอมันคือบ่คิดคือกัน อืมลองว่ามึงดู อ่าตุกติ๊กตุกตาก่อนก็ได้อ่ะตุกตาก่อนก็ได้
เฮา บ่รู้แบบว่าไปโรงหมอแล้วเห็นเพิ่นเป็นหมอแล้วมัก
มักบ่มันเป็นความมัก
โดย
เจ้าบ่ย่านเข็มย่านมีดบ่ใช่ล่ะ
ก็ย้านแต่เป็น
ย่านอยู่ <laughs> เออมันต้องมีความกล้าได้ถึงเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นหมอได้พี่น้องเนาะ อ๋อ เพราะว่ามัน มันในการเป็นแพทย์เป็นหมอนั่นก็มันบ่ได้ต่างกัน อ่ากับอ่าที่พี่น้องเลยอ่าคือลำบากอ่ากลัวทั้ง บ่เตียงเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ครับเพิ่นว่าเพิ่นต้อง ช่วยเหลือคนนั่นแหละว่าง่ายๆช่วยคนที่กำลังเจ็บกำลังเป็นให้ดีให้เซามันก็บ่บ่ง่ายในการช่วยคนทุกรูปแบบพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก็เห็น เห็นเพิ่นรักษาคนเจ็บคนป่วยก็อยากอยากอยากเป็นไปสิบ่
โดย
อืมย่านอยู่หักมัก
ย้านแต่มัก
อ่าอีหล่าได้ใช่ ฮะ
เราอยากสอนน้อง
อ่า
ให้น้องมีความรู้
เจ้าบ่เจ้าบ่รำคาญบ่ เอาถามมันต้องต้องต้องไปจุดจุดนั่นได้น้องเอ้ย
ก็อดเอา
โอ้นาวเพราะเจ้าเจ้าต้องไปเจอกับคนหลายเด้แม่นบ่ล่ะนั่นลูกเจ้าเป็นครูนี่มีลูกศิษย์หลายงอแงงอมันจะคนจะอะไรจะจะแบบใดแบบใดสอนยากสอนง่ายเด้ใช่ เจ้าอดได้บ่คิดว่าอดได้บ่อืม
อดได้อยู่
ต้องใจมักอีดีได้ มักกับงานมักกับสิ่งที่เฮาอยากเป็นนั่นๆนะจัง อ่าจังอยู่ได้จะมักตัวนั้นเนาะ ตุ๊กตาเพิ่นมักแพทย์อ่า มักแพทย์ไปเวลาไปหาหมอซักก้นให้บ่
เราบ่เคยเราก็มีแต่
อ้าวบ่ได้เคยเป็นไข้เป็นหยังบ่เคยไปหาหมอบ่
เป็นไข้แบบว่าบ่ได้เป็นแรง
อื
เคยแต่ตอนน่ะ
ม
เราเจ็บกระเพาะแล้วแทงเลือด
อืม
<laughs> เจ็บ
เจ็บบ่ให้บ่เลย
อืออดเอา
เออโอเคโอเค อ่าดีแล้วคำว่าบ่เป็นหยัง <laughs> พี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้มาอ่ารบกวนเวลาทั้งน้องเพิ่นเดี๋ยวมื้อหน้าจังจังสิมา อ่ารีวิวเบิ่งบ้านเบิ่งช่องให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง อ่าพี่น้องเอ้ยพอดี มีอันน่ะผู้ใหญ่เพิ่นให้ระบ่าวซื้อข้าวมาให้ เนาะเอ่อทางครอบครัวเจ้านี่ก็ซื้อข้าวกินบ่ล่ะ
ซื้อ
อืมซื้ออันน่ะเทื่อละเท่าใดจะซื้อ
เดือนละสอบแล้วก็แบบว่าคันได้ได้เงินอีก
บ่เดือนก็สามสิบหรือซาว
ซื้อเผื่อไว้อีก
อืมเอาสอบหนึ่งกับสิบสามโลสิบ่อ๋อแสดงว่าสอบปลาย
โดย
อ่าๆๆพี่น้องเลยแต่สอบเดียวนี่บ่กุ้มแม่นบ่
อือ
อ๋อ
บ่กุ้มเดือน
โอเคโอเคเจ้าคือตัวน้อยๆนึงคือกินหลายแท้
โอ้โห
<laughs> อ่าคิดว่าในเฮือนนี่ไผกินเก่งกว่าหมู่
นี่
ว้าผู้จะพอแล้วเบิ่งฮะมักละนี่ยิงแข้วดู แข้วจนหลุดอันนี้กินข้าวเก่ง อ๋อ พี่น้องเอ้ย อ่าอ่าอ่า ยกได้บ่เข้ากระสานกระสอบหนึง
บ่ได้อีกแล้ว
เฮ็ดได้ใช่บัดนี้อ้ายซื้อมาให้อยู่หลังรถหั่นน่ะ เฮ็ดได้สิเอามาได้บัดนี้
ย่อซอยกันกับแม่
ให้เอิ้นอ้ายมา
เยอะสิ <laughs> เออพี่น้องเอ้ย ได้บ่คิดว่าบ่ได้ เอ
บ่ฮู้แหล้วว่าเราบ่เคยย่อ
อ บ่เป็นหยังมามาพี่มาเบิ่งก่อนเดี๋ยวเราบ่สิโยให้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมสี่คนนี่บ่ได้บ่สี่คนนี่
บ่ได้ดอก
ฮะอ่าพี่น้องเอ้ย อ่า พ่อเจ้าบ่ได้อยู่เฮือนบ่
เราขึ้นมานอนจักเราไปไสก็บ่รู้
อืมใช่เฮือนหญ้าเจ้า
ไม่ได้สิย่างมีทางอีกทางเด้
อันไฟติดนะ อื
อยู่พู้
ม
ย่างเข้าไปอีกเห็นบ่ไผหุ่งๆน่ะได้บ่
อืมจะไปนอนกับไผเจ้าบ่ย้านบ่
เฮาสิ้นแล้วมีอ้ายนำ
อืม อืมอืมอืม อ่ายกเอาบัดนี้
<laughs>
<laughs> เออจับกล้องให้อ้ายได้บ่ อ่านี่จับกล้องให้อ้ายเด้อ อ่าเอานิ่งๆเด้อ อ่าอ้าวจะจับมันนี่มันมืดพี่น้องก็ต้องส่องเอา นี่กินขนมนะนี่บ่กินว่าขนม ฮะ เออหาขนมให้หลาน้อยกัน เอามาพี่เอาทำไป ไม่ยังแค่เหียนบ่กินขนม เห็นได้อยู่บ่เห็นได้อยู่บ่
ก็ดีเออ
โอ้ยแต่กล้อง ว่าพี่น้องเอ้ย ให้เห็นกันเลยเฮ้ยจะไปช่องทั้งอื่นมันก็บ่เห็นกันแล้วอ่ะ มันกันเด้อหาให้ก่อน อ่าพี่น้องเอ้ย มักจะมากินบ่ค่อยมากินขนม ฮะไผมากินขนมยกมือขึ้น มักเบิดเลย เอาสั่นมักแล้วก็เจ้าให้เบิดแก๊สนี่ เอาบักลายนึงเนี่ยพี่น้องเลย นี่ เครื่องแก๊สพุ่นนะ ทำสิกินเจ้า เอ้าอุ้มเอา เอ้า
ใจเรานะแม่
เออ สมใจอยากเด้อ ขอบขอบใจไปช่าง
แล่นมาแล้ว
ใจนะแม่
หั่นน่ะ ไปแล้วผู้เล่นดุงๆไปแล้วผู้
ขอบใจลูกล่ะ
ขอบใจนะ
ป้าเออ โอเค เดี๋ยวกันเด้อ
เอ๊ะตกใจ
เอานี่ผู้อ่าอีละตุกติ๊กถือเอาเด้อ
ใจแล้ว ขอบใจ
อันนี้แนวกินนะบ่าวซื้อมุกปลากับ กับจะกลาบไปสั่งอะไรอย่างลายย่างอยู่อ่ะแนวกินชุกอ่ะ แล้วบ่าวสิแบกเอาเข้า เข้าพวกตูนี่ก็ได้เลยเนาะ
โดยเขาป้านนั่นก็ได้
โอเคโอเค พี่น้องเลย ห้าสิบโลพอได้ไหม หมู่กับตากล้องบ่มีตากล้อง อ่ามานำพี่น้องแบกผู้เดียวนี่แหละ ไป ฮึบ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  ฮึบโอ้ยเปิดมึงด้วยฮะแม่เปิดในห้องนี่ โอเค อึบเด้อ โอ้ย ตกใจเวิด อ่าพาไปนี่เด้อ เอาไปเองเด้อบัดนี้เด้อ อ่ามาให้มาอีกละได้ละไปเจ้าเขาในผู้บัดนี้มาโทรศัพท์นะ เออ เอาเฮ้ยโอ้ยตื่นแล้วนี่ โอเคเหลื่อมตาหน่อยนึงเด้อเพราะว่า มันบ่เห็นหุ่งพี่น้องไงนั่งลงเลยล่ะใช้ขนมมากินเนี่ย ฮะเอามากินนะแม่ มาดูมานั่งใกล้ๆพี่มานั่งใกล้ๆพี่ไว้
นั่งคะ
มานั่งพี่มานั่งใกล้ๆพี่ไว้ อืม อืมมานั่งน้ำกันพี่แหละ
ตามมา
เออเออเออ พี่น้องเป็นครอบครัวเราพี่น้องเลย อ่าอ้ายนั่นบ่อยู่บ่
เพิ่นอยู่เฮือนย่าเพิ่นเผา
อยู่เพื่อนย่า
เออจักปีแล้วอ้ายเจ้า
เฮือนย่า เราสิบเจ็ดเบอร์สิบหกนี่แหละ
โอ้ยังอยู่สิบปลายไปเลยเนาะ
เลย
โดย
ยังบ่ได้ทันพันไผก็ยังทันได้มีครอบครัวบ่
ยัง
ยัง
ปอโตพี่น้องเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนผู้น้อยนั่นชื่อหยังนะ
เท้าโซกไซ
โศกไซ
โดย
โอ้ย อันน่ะอ้ายอ้ายชื่อหยังนะ
อ้ายชื่อต้อม
อ๋อ อ้ายต้อม
เลย
โดย
ตุ๊กตา ตุ๊กติ๊กและก็
ตุ้มตามเม
ตูมตาม
ตุ้มตาม
ษา
เมษา
เมษาโอ้นี่สามคนนี่คล่องนี่ ตุ๊กตาตุ๊กติ๊กตุ้มตามเออคือคือคือ อ่า
ไปมาแล้ว
โอ้พี่น้องนี่เนาะ หยุด อย่าตุกติ๊ก วะ อ่าพี่น้องเลย เออเออ เข้าโรงเรียนจะคนแล้ว
เขาเบิดทุกคน
หมดทุกคนเลย
เนาะ
ผู้นี้อนุบาลบ่นี่
โดย
ผู้นี้เด้
ผู้นี้อยู่
ป
ตุ่ม
ป
สอง
ตาม
สอง
ปสองเลย
โดย
อืมจักปีได้ขนาดนั้นครับ เจ้าจักปีแปดปีครึ่ง
แปดปีใช่ปะ เห็นปะ
แม่นสิวะ
ของหมูหูประมาณเจ็ดปีปะ
เจ็ดปีปลายจ้ะจ๊ะ
อืม หกเจ็ดเจ็ดปีนี่แหละแขวร้อนนะพี่น้องเลย
ลุกขึ้นมาละ
เจ้าเจ้าเจ้าบ่กินข้าวลายนะ เออแขวจะรุดบ่ ป้าเจ้า
จริงแขวยังไม่หล่อนนะเพิ่นกินขนมหลายแล้วบ่มีแขว
อืมแขวเหียดกินขนมลายเออกินขนมลายแขวเหียดเอามามา ใช้ของระบาเอาให้นะเอาคืนมาแม่นะ เชื่องเลยปอด ที่นี่นอนเถอะวะยังคอยเอาบ่
อยู่คนดี
อ้าวไปเชื่องกันแล้วแบบที่น้องไอ้บ้านนี่ ช่างเป็น อันนี้ไพ่พับไพ่ก็นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่ได้บ่
พ่อแม่แล้วก็น้องกับผลแล้วก็
พ่อแล้วก็
เอานอนอยู่นอกนี่เลยบ่
แล้วนอนอยู่นอกเนาะ
โดย
เออมันห้อนบ่
แม่
อยู่ในมันฮ้อนไปเนาะ
เล่าแบบว่าแล้วนอนแล้วก็เบิ่งโทรทัศน์นำ
เบิ่งไปนำสิเนาะ อืมโอเคพี่น้องเลย ไปเฮียนทุกมื้อบ่ละบ่ได้ขาดเด้
เนาะ บ่
อ๋อ เอาเฮียนเก่งๆจ้ะพี่น้องเลย
บางทีบ่มีน้ำมันรถก็บ่ได้ไป
น่า อ่าไปเฮียนอยู่ไสน่ะ
อุดมวิไล
อืมไกลบ่ จักลักประมาณ
อยู่หลักเจ็ด หลักเจ็ด
แปด
หลักเจ็ด
อ่า
แปด
<laughs> เออเอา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 เอ่อบ่มีน้ำมันรถก็บ่ได้บ่ได้ไปติ
โดย
โดย
ย่างก็บ่ไหวแล้วเนาะ
ไว้มันไกลโพด
มันไกล เอ่อเติมน้ำมันรถละมื้อเท่าไหร่ล่ะ
ทิศหนึ่งก็ได้เจ็ดสิบอ่ะ
ทิศเจ็ดสิบ
ทิศหนึ่ง
ทิศเจ็ดสิบ
ประมาณห้าหกสิบเนี่ยเนาะ
เจ็ดเจ็ดสิบผุนเติมนะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบน่ะเฉพาะจะไปโรงเรียนบ่หรือว่าบ่ได้รวมไปทางอื่นบ่
บางทีก็แบบว่าแม่ไปตลาด
ไป
อ
ไปขุดมันบางทีก็ขี่รถคันนั้นไป
ืม อืมอืมอืมโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย ก็เฉลี่ยถ้าเฉพาะแต่ไปโรงเรียนนี่ก็มื้อละสิบพันนี่ก็ได้อยู่เนาะ
โดย
โดย
สมมุติว่านั่นเออก็ประมาณ เออห้ามื้อก็ประมาณห้าสิบนะสมมุติว่า
บางทีก็บ่ได้
บ่ได้ใช่ไหม
โดย
ได้ตกไปทางอื่นเฮ้ย อ่าเลิกโรงเรียนไปลิ้นพร้อมบ่ได้แล้วบ่
บ่ได้ไป
อ่าจวดแต่เฉพาะตรงเรียนนี่ก็บ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย อืม บืนมีแล้วเงินไปโรงเรียน
มีแล้วไป
คนสหพันธ์น่ะ
โดย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาสบาย
อ่า ไปไปไปให้น้ำเมื่อกี้นี่ อ่า อันน่ะไปโรงเรียนนี่ไปกินข้าวอยู่พุ่นหรือมากินข้าวอยู่พี่
มากินข้าวอยู่
มากินอยู่พี่
โอ้เฉพาะแล้วสะเนาะตอนเช้าไป ตอนเที่ยงมาตอนบ่ายไป
โดย
ตอนแลงมาได้บ่นี่น้ำสี่เที่ยวพู้นแหล้วโอ้โอเคมันก็เปลืองอยู่ได้พี่น้องเห็นน้ำมันก็ได้ อ่าโอเคโอเค เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าระเบ้ากับสิกลับก่อนเดี๋ยวจะเอาเงินให้ อ่า ไปไปโรงเรียนก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> ซื้อมือเท่าไรจะจะไปนี่ละ
มื้อสิบพันบางทีจ้ะ
มือสิบพัน
โดย
อ่า คนละสิบพัน
โดย
อ่ากินยังคนละสิบพัน
กินน้ำไปนี่แหละ
อ่า กินน้ำเลยก็แล้ว
น้ำบางทีก็ลูกซี่
เออ คือจะกินบรายดอกจะจ้อยน้อยๆนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกันเด้อ อ่ะพี่น้องเอ้ย ใบหนึ่งนี้อันชื่อ จุบอยู่บ่นี่ขนม
เหลือ
เรือ <laughs> เรือเท่าไรคิดว่า
เหลือหลายเติบและ
เรือได้เท่าไรอยู่พี่นะ อ่ะจับเบิ่งดูจับเบิ่งก่อนดูจับเบิ่งก่อน อ่าอ่าจับเบิ่งก่อน
พัน
ใบยังใบยัง
ใบห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยยัง
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ได้เท่าไรเป็นเงินลาวเฮา
ห้าร้อยก็ได้
หกหกหกแสน
สามแสนเนาะ
พันพันพันหนึ่งกับหกแสนห้า
โอ้โห
หกแสนสาม โอ้
อืมไพ่บอกถึกเอาบอกเบิ่งดู
ห้าร้อย หกแสนห้า
หกแสนห้าอืมพันหนึ่ง
โดย
เฮาว่าหกแสนเศร้า
อ่า หกแสนห้า อืม แต่ละมือหกหกแสนห้าปลาย ห้าห้าสิบปลายแล้วแต่บางมื้อเงินขึ้นเงินลง แต่ประมาณราวๆนี่แหละอ่าแต่พันหนึ่งก็ได้ที่ประมาณแสน สามแสนปลายๆนี่แหละ อ่าพี่น้องเอ้ยเจ้ากระปันกันกับน้องเด้อ
โดย
ได้จักมื้อนะคิดว่าใบหนึ่ง
ได้หลายมื้อเติบแล้ว
ใบมือกุ้มกุ้มอยู่บ่จังอาทิตย์
กุ้ม
เอ่อเรือได้บ่ครึ่งเดือน คิดว่าคนละใบฮะนะ
ได้
ได้อยู่เอออ่าอ่าอ่า พี่น้องเอ้ย ก็ประหยัดซื้อเอาแหล้วเนาะเพราะว่า อ่าสามแสน ได้อยู่ดอก สามแสนก็ อ่ามือละสิบพันมือละสามพันเอ้าจะไล่ ได้มือละสามพันก็จะได้อยู่ประมาณสิบห้ามื้อนี่แหละ ได้อยู่อ่าครึ่งครึ่งเดือน อ่าพี่น้องเอ้ย ข้าวนี่ก็ อ่าดบ่าวซื้อมาให้เด้อก็บ่ได้บ่ได้ซื้อข้าวบัดนี้อันนี้เกือบเกือบเดือนนี่เนาะ
โดย
ข้าวกระสอบหนึงนี่ได้ก็ที่เหลือก็ซื้อมาเติมอีกประมาณสิบสามโลบ่กุ้มบัดนี้เนาะ เอ่อพี่น้องเอ้ย เอาเอาจะได้กับเขาให้เฮียนเก่งๆเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่าข้าว กระสอบหนึงนี่ก็กับเงินพันบาทนะเป็น เงินของพระอาจารย์อยู่ทางฝั่งไทยเด้อ
โดย
เพิ่นฝากมาให้เจ้าอ่าอันนั้นค่าห้ำค่าเฮียนเติมน้ำเมือกน้ำมันหรือซื้อกินที่อยากอยู่เฮียนเจ้าหั่นแหละ ให้เฮียนเก่งๆเพิ่นว่าอ่าเพิ่นสุกยู่ อ่าฝากให้อีหล่าเว้าทีละคนเดินนบมือแล้วก็ ฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นเนาะแล้วก็อวยพรให้เพิ่นแน่
ก่อนเนาะ
เอานบมืออีหล่าเอาไผสิเว้าก่อนให้น้องเว้าก่อน
จารย์อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็ง
นมมืออีหล่าน้อยนมมือนมมือลูกนมมือนมมือนมมือเออ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยเงินไหลทองไหล เงินไหลมา
ตื่นกล้องได้เบิ่งนี่ เออบ่เป็นหยังค่อยๆเว้าค่อยๆเว้า อืม
เงินไหลทองทองไหลมา
เงินไหลนองทองไหลมา <laughs> เออบ่เป็นหยังนะตื่นอ่าเอาไหมเอาไหม
ขอให้เพิ่น อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวย เป็น ขอให้อายุมั่นยืนเด้อ
โดย
สาธุ
เออเอาเอาน้องตุ๊กตาเอา
ขอให้พระอาจารย์อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง
โดย
โดย
เอาได้จำนั้นก่อนก็ได้สาธุสิเออ เจ้ากับสองคนก็ให้เฮียนเก่งๆเด้อ
โดย
ตั้งมุกตั้งใจเฮียนได้ละเด้อใหญ่มากก็ให้ อ่าประสบผลสำเร็จใน หน้าที่การงานอย่างที่วางไว้เนาะแต่ละคนก็มีความฝันบ่คือกันผู้หนึ่งอยากเป็นครูผู้หนึ่งอยากเป็นหมอ อยากเป็นแพทย์พี่น้องเออก็เอาให้ความฝันสำเร็จ อืมไปบัดนี้ละเบากลับป้าเด้อบัดนี้นางเด้อมันดึกแล้วจะมาเจ้าจะพักผ่อนหากินข้าวกินน้ำ แล้วก็นอนพักผ่อนบืนตื่นไปโรงเรียนอีกพี่น้องเอ้ย อ่าไปสบายดีก่อนนี่ล่ะ
สบายดี
สบายดีก่อนเด้อเอาไปเชื่องเมื่อไรขนมพะนะยันหมัวมือ คักขนาดนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปละบ่าวกลับก่อนนะนางเด้อสบายดีเด้อสู้ๆน้องละโดย โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนวันนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณ ทางพระอาจารย์อยู่ทางฝั่งไทยที่ได้ มีน้ำจิตน้ำใจอันเป็นกุศลเนาะอยากช่วยเหลือคนทุกข์คนยาก ในสปป.ลาวเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าชุได้ความไข้อย่าชุมีเด้อขอให้เจริญในศีลในธรรมทางพระอาจารย์ก็ได้อายุมั่นขวัญยืนสาธุเนาะทางน้องตุ๊กตาเพิ่นก็ถือว่า คำสิเว้าแล้วก็บ่แม่นถือว่าครอบครัวที่ทุกข์ยากอนาถานะพี่น้องบ่แม่นเนาะครอบครัวที่แบบว่าเออพอพอหาเลี้ยงชีพพอได้ถูๆไถๆไปเฮือนเพิ่นก็หลังใหญ่พอสมควร แล้วก็มีดินอยู่แต่ว่าพ่อก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะหาเลี้ยงครอบครัวลูกก็เรียน แม่ก็เอาเอาน้องประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็หาซื้อข้าวไปวันๆนั่นนะ เนาะก็มีงานมีการเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่โรงงานเฮ็ดสีว่าซั่นเนาะ พ่อเพิ่นก็ได้แต่ว่าก็ พระอาจารย์เพิ่นอยากส่งทั้งน้องทั้งสองคนร่ำเรียนว่าซั่นก็เลย ฝากมาให้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่เตียงเป็นสะพานบุญให้ อาจารย์ใดก็อยู่ดีมีแฮงบุญค้ำนำสู่บุญค้ำนำส่งปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนสิ่งสำคัญก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนสุหม่องสุบอนที่เข้ามาติดตามรับชม ทางคลิปเฮาและก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอลาไปแล้วสำบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้อง